สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันนะครับกับเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเลขวิ่งบนนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ ก็บอกเลยว่าวันนี้ชนกับตัวเด่นของเราในคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ ก็จะใช้ผลรางวัลสามตัวท้ายครับของรางวัลที่หนึ่งครับ เริ่มจากงวดที่ออกแปดหนึ่งสองนะครับ จะใช้แปดหนึ่งสองครับบวกกับกำลังวันครับหนึ่งปีครับมีสามร้อยหกสิบห้าวันครับ ก็ใช้สาม หก ห้าครับตั้งนะครับ <coughs> เริ่มนะครับ เอาแปดบวกสามครับได้สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ด หนึ่งบวกหกได้เจ็ดครับสองบวกห้าได้เจ็ดครับ แล้วก็ทำการบวกร้อยมาลัยครับ ได้แปดนะครับ อันนี้ได้สี่ แปดบวกสี่ได้ได้สิบสองครับผลรางวัลก็ต่อมาครับออกสองศูนย์สองครับ เลขสองก็เข้านะครับทำเหมือนกันครับสามหกห้าครับจะตั้งไว้เลยครับ ครับงวดต่อมาครับสองบวกสามครับได้ห้า ศูนย์บวกหกได้หก สองบวกห้าได้เจ็ดครับร้อยมาลัยครับ นี่ได้หนึ่งครับอันนี้ได้สามบวกกันได้สี่ครับงวดต่อมาครับ บนออกสี่สี่หกนะครับเข้าแล้วครับ <coughs> งวดต่อมาครับอันนี้ได้เจ็ดนะครับได้ศูนย์ได้หนึ่งร้อยมาลัยครับได้เจ็ดได้หนึ่งได้แปดครับผลรางวัลออกเก้าห้าหนึ่งครับอันนี้หลุดนะครับ ผิดนะครับ มาดูงวดต่อมาครับเก้าบวกสามครับลงท้ายด้วยสองลงท้ายด้วยหนึ่งลงท้ายด้วยหกครับ ร้อยมาลัยครับ สาม เจ็ด ได้ศูนย์ครับ งวดต่อมาครับ ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับศูนย์เข้านะครับ สูตรนี้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นว่ามีหลุดนะครับ งวดต่อมาครับ เก้าบวกสามได้สิบสองครับ เก้าบวกหกได้สิบห้าครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้าครับ ร้อยมาลัย ได้เจ็ดได้ศูนย์ ได้เจ็ดครับ งวดต่อมาออก ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ เจ็ดก็เข้าแล้วครับ งวดต่อมาครับ ทำเหมือนเดิมครับ สาม นี้ได้ห้า เจ็ดบวกห้าได้สองได้สอง ร้อยมาลัยครับ ได้แปด ได้เจ็ด อันนี้ได้ห้าครับ รางวัลก็ต่อมาครับออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ ห้าก็เข้านะครับ งวดต่อมาครับ เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดครับได้หนึ่งครับ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองครับใช้เลขสองครับ ร้อยมาลัยครับ ได้หนึ่งได้สาม ร้อยมาลัยได้สี่ครับ วันนี้ได้เลขสี่ครับวิ่งครับ งวดต่อมาครับออกห้าสี่สี่นะครับ สี่ก็เข้าอีกแล้ว งวดต่อมาครับ ห้าบวกสามได้แปด สี่บวกหกได้ศูนย์ สี่บวกห้าได้เก้าครับ ร้อยมาลัยครับ แปด เก้า ร้อยมาลัยอีก ก็จะได้เจ็ดนะครับ วันนี้ได้เจ็ดนะครับ รางวัลครับออก เก้าเจ็ดเก้านะครับ มาดูงวดล่าสุดครับ เก้าบวกสามได้สิบสองครับใช้เลขสอง เจ็ดบวกหกได้สิบสามครับใช้เลขสาม เก้าบวกห้าได้สิบสี่ครับใช้เลขสี่ ร้อยมาลัยครับ สองบวกสามได้ห้า สามบวกเจ็ดไอ้สามบวกสี่ได้เจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองครับเป็นเลขสองนะครับ จนกระสูตรก่อนที่ลงนะครับ ก็ <coughs> ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าครับสูตรไม่แน่นอนนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับบอกแล้วว่าไม่ไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่าง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับถ้ารู้ผมรวยไปนานแล้ว ก็มาทำสูตรให้ดูนะครับสูตรนี้เป็น สูตรของคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับก็ไม่ประสงค์ออกนามครับ ฝากฝากมานะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครเผยแพร่สูตรนี้เท่าไหร่ครับเลยเอามาให้ชมกันนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าคิดมากครับไม่ต้องดราม่านะครับ ฝากเตือนนะครับช่วงนี้ มันกลับมาอีกแล้วครับ ล่าสุดนะครับฟังจากเสียงผม ผมตรวจเมื่อวานครับขึ้นสองขีด มันมาได้ไงก็ไม่รู้ครับ ก็ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ ก็ตอนนี้เสียงแหบเสียงแห้งมากเลยครับ มันกลับมาแล้วครับโควิดนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอท่านโชคดีครับ เลขวิ่งวันที่หนึ่งทับสองทับหกเจ็ดนะครับ ได้เลขสองนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ